สวัสดีครับพบกับรายการ IGM Fanggamer ครับวันนี้เราจะมาถ่าย EverPlanet กันนะครับ วันนี้ผมว่าเราทำภารกิจ ผู้ชายเวทพอง โอเคนะ ภารกิจเขาบอกว่าให้กำจัด อิสลามกวานถูกป่าไม่รู้นะแล้วจงรวบรวมกิ่งไม้นะเมื่ออยู่ในกินเฉินจงใช้ยาสนะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะสัตว์แย่งมึง เฮ้ยไม่เอา ฟัก โอกากากาก ใกล้ละไป โอเคนะตรงต่อไปนะครับจงไปสนทนากับผู้เฒ่าเต่าโกโลเฮียชื่ออะไร สเปซบาสเปซบาไม่อ่านเลย แล้วก็ มาสี่แล้วก็ สนทนากับมันอีก เอาไปนั้น โอ้ไอ้นี่เกีย มาทางใกล้ๆใช่ไหม ไป สนทนากับพระเจ้าเขาโกโลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรับของรางวัล นะฮะ ธนูดีวะ แป๊บนึงนะ ไหนวะ ทำไมเราไม่เอาเสียงดนตรีฮะ รำคาญนะ จงไปที่แคมป์ทางด้านบน ผู้ใหญ่บ้าน ทางนี้เปล่าวะ จึ๊บ Evergreen Working Camp โอเคเราถูกแล้ว เฮ้ยลุง มีถุงยางขายเปล่า เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวนี้สิ เร็วฮะ แฟนคิสโก้ แล้วแม่งมาอยู่ไหนนะ คนเดียวก็ลุงเปล่าวะเออก็ใช่นี่วะ กับคุณ เฮ้ยเดี๋ยว เดินไปตามลูกศร เฮ้ยเดี๋ยวลุง 1,500โอ้มี600อย่าเลย โอ้จุด ไปหาไอ้หุ่นนะเด็กเลี้ยงแกะตัวดำ นี่
เออจงต้องไปเตรียมตัว
โอ้โหมาถึงแล้ว ไอ้นี่ฆ่าวัว ไอ้ตุ้ยมีเสียงบ่
มี
ลำโพง ดังๆแม่ง จมปดิแต่มัว ที่อยู่สุดทางกว่าของหุ่น จะดูเว้ยมาให้ข้าซะ เอ้ย ได้แล้ว เรียบร้อยนะ ทำไมต้องเอาให้มันกินเองไม่ได้นะ มันเรียกมันนี่หว่า ส้มนมวัวให้แก่แบรนด์โค แบรนด์โคแม่งอยู่ไหน อยู่โน่นรอไกลอ่ะ โอ้ นี่ ว่ายน้ำไปเด้อ มันเขียวนะ เหมือนลูกมะพร้าวเลยสัตว์
มันหนอนเหมือนหนอนมากกว่า
เออนอนนอนเออนอน เออ
ปักเราได้
เออ แหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอแม่งหมด เอ้ยเอ้ยโยโยโยสับสับ ทำหน้าทำหน้าทำหน้าเหมือนหื่นเลย โอ้ ดูมันทำหน้านะ หน้า โอ้ โหกากกาก ตักมาดิ นี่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 นะ ตักมานะ โอ้โนพิษ มาให้หมด โอ้ ตามมาสิ ตามมาสิ อยู่ไหนกัน โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย
ครับ เขา
เฮ้ย ยังเก็บเก็ตครับ อีก3อันเท่านั้น นี่พอดีเลยฮะ มานี่มานี่มานี่ โอเค3ตัว Come on ซีซีนี่กดซี ติดพิษติดพิษนะ เอ้ยเออ เบเบ ไปครับ ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ ทุยไป อันนี้ก็เลือดครับ อีลิน ฝั่งตรงข้ามของสะพาน กลับไปกลับมา ไหนวะ อ๋อแม่งทางนู้น ปัด ไม่มาด้วยทาง ไปนะ สงครามมันคือจุดมุ่งหมาย เดี๋ยว สักตัว มันคือการวอร์มนะ อืม หลับไป เอ้ย อืม
กินอะไรได้ยังเนี่ย ไก่ย่างไปแล้วมั้ง
โอเคนะทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่าครบ8นะครับ ต้นมะเขือเทศ ไม่ได้มันสัตว์ เฮ้ย กดผิด โนมะเขือเทศอยู่ เอ้ยหนีหนีหนี โอ้ลายเวทเนี้ย อ่ะ เฮ้ย ช่องออกเลยวะอ๋อ เออ โอเค ไอ้วูฟ ตะวันออกมันพาทิตย์ขึ้นตรงไหนวะ เห็ดสีม่วงนั่นมันคือเห็ดอาเบะนะ เป็นนักดารา ดาราแม่งแก่ปะ จิน คุ้นคุ้น มันต้องให้เก็บดอกไม้แน่เลย โอ้คุณบอลลูน โอ้ย โอ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยสวัสดี สัตว์ มันน่าตื่นเต้นไหนนะ โอ้ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โอ้ย ต้นเฟิร์น เออ รู้แล้ว
เก็บไปได้กี่อันวะ
เฟิร์นใหญ่หนึ่งอัน
เฟิร์นห้าเฟิร์นเล็ก
เราจะไม่เป็นแบบเนียนๆนะ
เราจะไปแบบเกรียนนี่ไง
บุกแม่งเกรียนสัตว์ อ้าย อะไรอะไรอะไร เฮ้ยกูไม่มากูแคสเกมมาได้สัตว์ แต่ฉลาดนะเก็บแถวเนี้ย ไม่มีแมวมาเลย
เกรียนไม่เกรียนดูเอาเองแล้ว
แนะนำตัวเองต้องเที่ยใครนะ
ไม่
วีมันพูดไว้กูเฉย
เขางงเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ถ่ายคนมา เฮ้ยบอกเดี๋ยว จบคลิป